เป็นไงน้อง มันไป จบไวขนาดนี้เป็นไงบ้างครับ ได้ครับ เริ่มทีระวังเกมวางแผนยังไงวันนี้ เอาเลยฮะคิดไหมเกมจะจบเร็วแบบนี้ครับ
กูบอกเขาจะเตะก่อนเตะแล้วนั่นมาเขาบอกเขาจะเจาะขาเจาะขา
เขาบอก
ไอ้เหี้ยไม่พูดฟังไม่รู้เรื่องเลยมึงต่อยตามใจตัวเองนี่หว่า ต่อยมวยไม่พัฒนาเลยตายห่าแล้ว ตามใจตัวเองเดียว
ไม่งั้น
บอกเลยต่อยมวยไม่นั่นเลยตายห่า
ขอขอให้หายไวครับน้อง
อ่ะก็เดี๋ยวให้ทางด้านเขี้ยวพยัคฆ์พักก่อนนะฮะวันนี้ก็ยางแตกนะครับก็เดี๋ยวไปดูผู้ชนะกันก่อนนะ
สวัสดีครับน้องโอ้โหวันนี้เกมจบเร็วเกินคาดไหมน้อง
ครับ <laughs> เกินเกินคาดครับ
ครับ ไปเห็นช่องโหว่อะไรยังไงครับน้อง
ก็เตะขาแล้วเขามีสะดุ้งครับ
รู้ตัวไหมว่าก่อนขึ้นเวทีเรา เราเป็นรองด้วยผู้ภาษามวยนะ
ไม่รู้ครับ
เราก็ต่อยตามสไตล์ต่อยตามหน้าที่เราใช่ไหมครับ
ครับต่อย ใช่ตามสไตล์ครับ
เดิมทีเราวางแผนมายังไงบ้างอ่ะ
ก็เตะขาต่อยหมัดเนี่ยครับ
เออกลับมาเล่นยกไหนหรือว่าต้นๆเลย
ก็ จะเบียดไปเรื่อยๆแต่ยกหนึ่งนะครับ เพราะว่าเขาสูงครับ
พอจบยกแรกเรารู้สึกไงบ้างตอนนั้น
ก็
โล่งไหม
โล่งไหมดีใจไหม
โล่งครับโล่งเพราะว่า ตามเกมก็ไม่คิดว่าจะน็อกเร็วขนาดนี้ครับ
ถ้าเกมยืดเยื้อไม่ได้จังหวะที่เตะขาเนี่ย น้องคิดว่ายืดเยื้อจะจะออกมารูปแบบไหนครับ
ก็น่าจะ โดนเข่าครับ
น่า
พอสมควรนะ
น่าจะคู่ขี้สูสี
ใช่สูสีครับ
เบียดไปเบียดมาแต่วันนี้จบเกมเจ็บจบเร็วแบบนี้พอใจมากน้อยแค่ไหนครับวันนี้ครับ
ใช่ ก็พอพอใจอยู่ครับ แต่แต่ก็ยังไม่มากเท่าไหร่ครับ
เหงื่อออกยังถามหน่อย
ยังเลยครับ
ยังไม่ออกเลย
ครับ
เตะไปกี่ที
นับไม่ได้ก็ประมาณไม่ถึงไม่ถึงสิบครับ
ไม่ถึงสิบ
ไม่ถึงไม่ถึง
เออแต่ก็นวดไปเรื่อย อาชีพมีไหมครับไฟนี้
ฉีดไปนี้ไม่มีครับ
โหน่าเสียดายเนาะ
น่าเสียดายนะเป็นเป็นรองพอสมควรเลยเป็นไงน้องสองไฟท์ที่ผ่านมายังไม่ชนะใครไฟท์นี้กลับมาเรียกความมั่นใจตัวเองตัวเองได้เป็นไงบ้างครับ
วันนี้เป็นรองด้วย
ก็รู้สึกดีขึ้นครับ มีความมีความมั่นใจขึ้นมาครับ
แล้วก็น้ำหนักพิกัดล่ะที่เราตั้งเป้าวางแผนไว้ครับ
พิกัดไฟต์หน้า ตั้งเป้าไว้ว่าจะต่อยร้อยสิบร้อยสิบเอ็ดครับ ร้อยสิบสอง
ไฟท์นี้ต่อยร้อยสิบสองใช่ไหม
ใหญ่ไปครับ
มันมันใหญ่ไปนิดนึงใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
แล้วก็ปีนี้ชัยชนะแรกของปี
ใช่ครับ
แล้วก็วางเป้ายังไงบ้างกับอนาคตการชกมวยของตัวเองครับ
ก็จะ วางเป้าไว้ก็ถ้ามีโอกาสก็ต่อยไปเรื่อยๆครับ จนมีโอกาสได้ไปวันครับ
อืม
ถ้ามีโอกาส
ครับผม
ครับ
ก็ต้องมีเป้าหมายอยู่แล้ว
ใช่ครับ มีเป้า
อยู่ที่ความตั้งใจอยู่ที่การขยันการฟิตซ้อมของเราเนาะ
ครับผม
น้องเป็นคนจากจังหวัด
เป็นคนสปปลาวครับ
สปป.ลาว
ใช่ครับ
พูดไทยชัดกับพี่อีก <laughs> อายุเท่าไหร่น้องปีนี้
ปีนี้ยี่สิบเอ็ดแล้วครับ
ยี่สิบเอ็ดแล้ว
ครับ
โอเคน้องพูดอะไรถึงแฟนมวยสปป.ลาวและแฟนมวยชาวไทยที่ติดตามเชียร์น้องหน่อยครับ
ก็ต้องขอบคุณแฟนมวยสปปลาว แล้วก็ทั้งประเทศไทยครับ ที่ช่วยเชียร์ครับ ไฟต์หน้าจะทำให้ดีกว่านี้ครับ ขอบคุณครับ
โอเคครับน้องยินดีด้วยครับผม